ดีครับผม FC รถไถฟอร์ดครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวขี่ดีมากลับมาเบิ่งอาจารย์ใบครับผม โอ้ย เสียวตอใหญ่ออกว่าซั่นครับพี่น้อง ตอกับตอฝังดินเลยนี่ครับ ตอใหญ่ครับผม แม่น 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 เอาห่างๆ ก่อน เออ นั่นละ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ออกอยู่แล้วครับรุ่นนี้ เออ ตอพอกแม่นบ่นี่ เออ เห็นบ่ คันตัดไกลมัน ฮากมันขาดโลดยังวะ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ นั่นละ โอ้ย ถูกต้องแล้ว เห็นบ่ล่ะ โอ้ เออ หางสามเฮาก็มีเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นผู้ใบหาเหลี่ยมก่อน เออ ปาดทั้งพุ่นแน่ ปาดทั้งพี้แน่ บ่เหลือครับพี่น้อง เอ้ย ตอถี่แฮงนะครับนี่ ตอมันถี่ ปาดไปเลย ปาดไปยาวๆ พุ่น เออ เพื่อเฮาไว้ไถนำ นั่นละ นี่ เอ้ย จังซี่นี่แม่เว้ย เอาหางสามมาก็ต้องมีประโยชน์ครับผม เอาไปทางปาดตอครับ เฮาปาดซ้ายปาดขวานี่ก็เอาใบมีดดันเลย ทางหน้าตอเด้อ ทางหน้าเด้อ เอ้ย จำผานลิฟต์เลยว่ะ เจอกับผานบุกเบิกเฮามื้อนี้ น่าสิเป็นผานโค้งสี่ว่ะครับ แต่ว่าใส่ผานสามครับ อู้ย ฮากแตกขึ้นมาเลยเห็นบ่ ขาดกระจายเลยครับ กระจุยเลย ระวังเด้อ ระวังเด้อ ทางพุ่นเด้อ เออ เอาออก เอาออกสองตอเลยไงตัวนั้น คู่กันโลดนั่น คู่กันเลย คู่กันเลย อันนี้สิเป็นตอพอกใหญ่ครับผม อันนั้นบ่ฮู้ว่าตอหยังเนาะ เนาะ โอ้ย ตัวนั้นตอล่างครับผม เอาไปทั้งคู่เลย แม่นบ่ โอ้ย ตอบักบกนั่งว่าซั่นครับพี่น้อง เอ้ย เออ ลากไปยาวๆ ไปเลย มันเอาดอนนี่ลงไปนำนี่ เพราะว่ามันบ่ได้จังหวะนะครับ มันแคบแฮง มุมนี้มันแคบแฮงเลยนี่ ทั้งแคบ ทั้งมันมีต้นมะพร้าวนำพร้อมครับผม เราต้องระวังพุ้นน่ะ มันบ่มีจังหวะสิเลี้ยวรถซ้ำเนาะ มันแคบแฮงโพดนี่ เออ พุ้นแล้ว ปาดไปเลย นั่นแล้ว เอ้ย จำผานลิบเลยครับพี่น้อง เอ้ย เห็นบ่ แตกแล้ว แตกแล้ว บ่เหลือ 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 บ่เหลือครับพี่น้อง ยกจักหน่อย เออ เรียบร้อยครับผม เอาใบหน้า ใบหน้าเด้อ เอาทางหน้าดันมา พอแล้ว ทางหน้าดันเลย โอ้ย บ่มีเหลือครับผม เออ นั่นละ ไปเลย เรียบร้อย ดันเลย ไป เรียบร้อยครับผม เออ ไปเลย เอ้ย สองตอคู่กันเลยครับอยู่นี่ อันนี้ก็สิเป็นตอพอกใหญ่ว่าซั่น โอ้ย เห็นบ่ ปากขาดเลย หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมดีๆ เด้อ หรือสิดันมาทางพุ้นก็ได้นี่ เออ มาเลย ปอกเดียวเลยเฮา อู้ แข็งขนาดวะ ปาดอีก ปาดอีก เออ เอาห่างมันขาดเลย เออ เอาห่างๆ ห่างๆ ไว้ เออ โอเค เรียบร้อยครับผม บัดนี้ เอ้ย จังซี่ได้ไหมเว้ย นำเลย เอ้ย ตอพอกครับ ตอพอก โอ้ พอ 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 โอ้ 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 เอาใบหน้า ใบหน้ามาดันเอา พอแล้ว พอแล้ว ติงแล้ว ติงแล้ว โอ้ แตกเครื่องเลยครับพี่น้อง เอาใบมีด ใบมีด ใบมีด มันแตกแล้ว พอ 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 ใบมีด ใบมีด บัดนี้ เออ โอ้ย เรียบร้อยครับผม มาเลย เออ เออ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ลองมึงที่ล่ะ เรียบร้อยครับผม เอ้ย ตอบักใหญ่นี่แม่ เรียบร้อย โอ้ เยี่ยมแฮง เยี่ยมแฮง ไปเลย เออ บัดนี้ไถนี่แล่นร้อยเลย บัดนี้เฮา บัดนี้ เอ้ย ตอส่ำนั้นหนึ่งบ่ใช่ปัญหาเลย ซ้ำซิม เออ
รากแก้วเลิกแห้งหรือมันเม็ดเลย
ใช้ยังจะต่อเป็นยังอยู่สองตอนมาป่ะเนี่ย เหลืออยู่สองตอครับผม เออ ปาดลงไปเลย เออ จังซั่นได้แม่เว้ย โอ้ย ต้นบักพร้าวมันสิบ่ล้มบ่ ระวังเด้อ ระวังเด้อ โอ้ เอ้ย โอ้ โอ้ ต้นนี้เพิ่นคือบ่เอาลงซะวะนี่ โอ้ จำผ่านลิฟต์เลยว่ะครับพี่น้องเอ้ย มีแต่ฮากบักพร้าวไหม เต็มเลยครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้ สุดยอดแฮงว่ะ ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่